ขึ้นแท่นนางเอกเต็มตัวอแมนด้า ออบดัม ฟิตติ้งละครใหม่เว้าวอนรัก สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับทางช่องไอ้หนุ่มชาแนลช่องเดิมนะครับผมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม เปิดละครเรื่องใหม่ของผู้จัดคนเก่งอย่างอาร์ตพนินาถฉัตรวิไลโดยบริษัทของ Family Plus จำกัดได้เดินเครื่องฟิตติ้งละครเรื่องใหม่เว้าวอนรักจากบทประพันธ์ของอุมาริกาบทโทรทัศน์โดยนากุลทีมดอกไม้ป่ากำกับการแสดงโดยอั๋นกรพจน์นั่นเองซึ่งนำแสดงโดยสองพระเอกหนุ่มหล่ออย่างเด่นคุณงามเนตรและเพชรฐกิจตะวันพงศ์มาประชันบทบาทกับอแมนด้าออบดัมซึ่งขึ้นเป็นนางเอกเต็มตัวเรื่องแรกเลยทีเดียวก็ว่าได้ร่วมด้วยนักแสดงเจ้าบทบาทอีกคับคั่งเช่นเมนิสาชน แป้งสรัญชัดยุ้ยปัตมวันตั๊กแตนชลดาลิตาคาริยาบิ๊กสลุตแจ๊บเพ็ญเพชรเพ็ญกุลแจ็คเฉลิมพลเบสชนิตาภาและเฟิร์สเอกพงษ์นั่นเอง ซึ่งเว้าวอนรักเป็นละครพีเรียดปี 2495 แนวโรแมนติกคอมเมดี้นั่นเองเรื่องเริ่มที่เชิญขวัญก็คืออแมนด้าออบดัมหลานพญานาหมื่นมีชะตากรรมเดียวกับนางซินที่มีทั้งแม่เลี้ยงใจร้ายและพี่สาวขี้อิจฉาซึ่งสองคนจ้องฮุบสมบัติมีหนำซ้ำยังมีดวงหนีเสือปะจระเข้เชิญขวัญหนีหัวซุกหัวซุนไปถึงภูพญาลอเพื่อหนีจากการถูกจองจำด้วยการใช้เล่ห์กลหลอกให้แต่งงานและการถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรฆ่าเจ้าบ่าวนั่นเองแต่ชีวิตพลิกผันยิ่งกว่านิยายใดๆเพราะการหนีจากพระนครครั้งนี้เชิญขวัญต้องไปเจอกับพ่อเลี้ยงปางไม้เมืองเหนือสองคนก็คือพ่อเลี้ยงหน้าเหี้ยมอย่างเขตคามรับบทโดยเด่นคุณงามเนตรและพ่อเลี้ยงหนุ่มรูปงามอย่างชเลบุตรก็คือฐกิจตะวันพงษ์นั่นเองด้วยความสวยดุจเจ้าหญิงของเชิญขวัญทำให้ไฟรักเพลิงแค้นระหว่างปางไม้วันเสวตของเขตคามและปางไม้มฤคราชของชเลบุตรแห่งภูพญาลอประทุขึ้นอีกครั้งซึ่งเรื่องราวจะดำเนินไปทิศทางไหนเราก็ต้องมารอชมกับละครเรื่องใหม่นะครับผมกับเรื่องเว้าวอนรักนั่นเอง